สวัสดีครับพบกับเราช่องพลายเป๊ปซี่ Family นะครับ วันนี้ก็มาพาน้องนาน่านะครับ มาช้างขึ้นรถนะครับผม เอาช้างขึ้นรถอ่าเปิดท้ายหน่อยเปิดท้ายหน่อย เนี่ยขึ้นรถคันนี้เลยครับ เรา เราแม่ เอฟ ซี นะครับผม
แม่หม่อนซื้อให้สองเชือก
อ๋อแม่หมอนนะครับคุณแม่หมอนซื้อช้างให้นะครับ ช้างพลายนะครับสองเชือกนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันครับ ท่านท้ายนี่ครับผม ยกงวงรอเลยนะครับ อืมสองเชือกนะครับ
อยากขึ้นรถแล้วอยากขึ้นรถแล้ว
อยากขึ้นรถแล้วนะครับ ไอ้เรานาเลยเรานา คือคุณแม่มน มาทางไหน ฮะ นอนโตดีนะ เอาไปไว้ที่
ช้างเอราวัณ
เอราวัณสามเสียนนะ อ๋อคุณแม่มนท่าน นำนะครับสองเชือกนะครับ พ่อพลายสองเชือกนะครับ ไปไว้ที่เอราวัณสามเสียนนะครับผม ตรงศูนย์ศูนย์คด องค์ปู่ทองใบอยู่นะครับที่เราไปกราบไหว้กันนะครับ นี่นะครับ
กินกล้วยไหม
สาธุสาธุสาธุเด้อ ขอให้แม่มันสุขภาพร่างกายแข็งแรงเงินรวยเงินทอง โชคดีนะครับ การงานมั่นคงนะครับแล้วก็ขอให้ครอบครัวพี่เป๊ปซี่แล้วก็พี่เป๊ปซี่นะครับผม เจริญรุ่งเรืองนะครับผมมีแม่แม่ เอฟ ซี หลงรักเยอะๆนะครับผม แล้วก็มา
โอเค
วีเจอ๋อวีเจนี้เป็นของคุณยายนะครับ แม่แม่คงจะสงสัยว่ากล้วยเยอะนะครับนี่เป็นบ้านของ ของของของร้านเนาะ จำหน่ายกล้วยนะครับจำหน่ายกล้วยจำหน่ายอาหารให้กับน้องๆช้างนะครับสนใจก็ติดต่อมาได้นะครับผม
มีแตงมีมันแก้ว
มีแตงมีมันแก้วนะครับเป็นเป็นร้านนะครับ เป็นร้านฝากให้ไปเอาของมาให้ยายครับ เดี๋ยวเราไปประกอบวีแชร์ให้กับยายก่อนนะครับแล้วก็จะนำน้องช้างขึ้นรถนะครับ ไป ไปกันครับ
ไป
เราก็มาเยี่ยมคุณยายกันนะครับ โอ้ เดี๋ยวเราประกอบรถให้ครับ ขอบคุณนะคุณแม่หม่อนนะครับผม สำหรับรถนะครับวีแชร์ให้กับ คุณยายครับ ท่านกลับมาอยู่บ้านนะครับ การของท่านก็ดีขึ้นนะครับผม อ่ะไม่ควันเลยเราประกอบรถให้นะครับ อืมครับ อืมยกขึ้นหน้าแม่งก้อน
นี่รถ
ไปให้คุณยายออกไปตากแดดนะครับผม
นานาจับหลังลูก
ฮะ
จับหลังจับข้างหลังนู่นนู่นจับ เอ๊ะ เอา
มีสีฟ้าออกด้วย
เอาหลังออกลูก
ไม่มี
อืม
โอ้ย ไม่ต้องต่อ
อืม ดึงออก
เออ โอ้แบบนี้
เรียบร้อยนะครับ เออนะครับ
ตาตั้ง
โอ้มีที่ล็อกด้วย
ขอบคุณ ขอบคุณแม่มนนะครับผม
ตาตั้ง
บุญกุศลนี้ใหญ่หลวงนักนะครับผม
ตาตั้ง ไม่ใช่ นี่
ขอบคุณแม่มนแม่หมูแดงเนาะ นี่ก็เป็นบ้านของแม่ควาน บ้านตะกลาง ก่อนพี่เป๊ปซี่ก็จะอยู่ใต้ถุนบ้านนี่นะครับ
ฮะ
ก่อนครับพี่เป๊ปซี่ก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ
ปลี
ตรงเปลเราก็นอนตรงนู้นนะครับ เตียงนอนตรงนู้นนะครับ อีกช่องหนึ่ง อยู่ในเตียงเหมือนคุณยายอยู่เนี่ย เป๊ปซี่ก็อยู่เสานี้ ปลูกเสานี้นะครับ ที่ตัวเล็กนะครับ อืม เป็นชุมชนแออัดนะครับ แต่พี่ซี่อยู่ได้ครับตัวเล็กแค่ไหนนะก็มาอยู่กับเราครับ นี่ก็เป็นเขตบ้านอีกหลัง
ไปดูแม่เขาทำอะไรคุณ
นี่เราก็มาอัปเดตนะครับ
ไอ้ต้องหมุนน็อตไหม
รถ รถเข็น
ไอ้ต้องหมุนขึ้น
ไว้สำหรับ คุณยายนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม เอาไปฟังขอบคุณค่าหน่อย
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะขอบคุณแม่มอนกับ แม่นะคะแม่ แม่อะไรนะ
หมูแดง
แม่หมูแดงนะคะที่ซื้อรถเข็นนะคะให้คุณยายนะคะเดี๋ยวเรามาตัด
อืมน้ำตาไหล
คุณยายนะคะ
ขอบคุณนะครับผม
นอนนอนหลับนะ
อ่ะวันนี้ก็ถือโอกาสมาเยี่ยมเลยนะผม
แม่ แม่ ทุกวันนอนไม่หลับ
ทุกวันท่านนอนไม่หลับนะครับวันนี้ท่านกำลังหลับนะ เป็นกำลังใจให้ครับ ไปเราไปน้องช้างขึ้นรถดีกว่าเป็นบรรยากาศครับ มีควันร้องไห้นะครับ นะครับ เราขึ้นรถนะครับ ยกมือเลย อ่ะ อ่ะเอาขึ้นรถเลยไม่ควัน
ไหนลองอุ้มดูสิ
เดี๋ยวให้แม่ควานเอาขึ้นรถนะครับ ขึ้นยากไหม เออ เออ ขึ้นอยู่แล้วน้องนาเอาขึ้นรถหน่อยเออช้างงานี่ไม่ดุเลยนะครับเชือกนี่นี่ นะนะเอาน้องช้างขึ้นรถเร็ว คุณแม่คุณแม่หมอนท่านบนบ่ หรือว่ายังไงไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยว เดี๋ยว เราดูอีกที่นะผมเราดูอีกทีนะครับ แต่ที่นี่คือไว้ที่ องค์สามเสียนเนาะ เอราวัณสามเสียนนะครับผม ขึ้นมาแล้วครับ ขึ้นมาพร้อมกันเลย เดี๋ยว ใจเย็นใจเย็นใจเย็นนะว่าโน่นนะ เออ โอเคครับเดี๋ยวเราไปตัดไปดูที่ที่บ้านต่อเลยนะครับผม กล้วยเยอะเลยครับกล้วย ติดต่อ ติดต่อกล้วยได้นะครับกล้วยนะครับ เบอร์โทรศัพท์ศูนย์แปดสอง ห้าเก้าหนึ่งสามเจ็ดสองศูนย์นะครับสั่งกล้วยนะครับผมนี่ โอเคครับเดี๋ยวเราไปต่อกันที่บ้านครับผม ครับเราก็มาถึงบ้านนะครับผม พร้อมกับน้องช้างช้างพลายสองเชือกนะครับ ดูครับเจ้าลูกชายครับ คุณแม่หม่อนท่านขอไม่รู้ว่าไม่ทราบเหมือนกันครับว่าขออะไรนะ แล้วเรา เราวันที่เราไปถวายแล้วกันนะครับผม <coughs> แบบเซ่ อ่อนเลยเหรอ อ่อน อ่อนนี่ดิ เอาเบน เบนหมุนไปหมุน <coughs> หมุนไปตาหวานบุสูง อาตาหวาน ตาหวานตาหวานเออจีเลยไหนไหนไหนไม่เห็นเลยตาอยู่ในตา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 ดีตาตามวยตา เออตาเออตาตาตาเออ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับครอบครัวพลายเป๊ปซี่ Family ด้วยนะผม รักคิดถึงห่วงใยพ่อแม่ทุกท่านนะครับผมขอบคุณแม่หม่อนนะครับผม แล้วก็แม่หมูแดงนะครับผมแล้วก็ เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผม รักแล้วก็เอ็นดูนะพี่เป๊ปซี่นะครับผม หนุ่มน้อยสีตันของเรานะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผมคลิปนี้สวัสดีครับ